มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพา อย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
พี่กระเบื้องไหล บอกแล้วต้องปูนจิงโจ้
2 in 1 เหนียวคูณ2ก่อกาวติดหนึบพื้นผนัง
ติดหนึบติดหนึบติดหนึบเหนียวคูณสอง
จิงโจ้บัว 2 in 1 คุ้ม
ตากผ้าหน้าฝนใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยังเหม็นอับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ดูนั่น หอมนาน ต้องดาวนี่แพชชั่นสูตรใหม่ หอมสองเท่า ช่วยต้านกลิ่นอับหอมนานเกินคาดดาวนี่
เรื่องกลิ่นปากต้องพูดกันตรงๆ พูดเลย
พี่มีกลิ่นปากค่ะ
กลิ่นปากเคลียร์ได้ด้วยพลัง hypertonic salt เกลืออนูเล็กช่วยลดกลิ่นปาก ซอฟเฟรชเกลือตัวจริง
เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1 หอมคั่วแน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Gold 3 ใหม่ ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3 และ S26 Gold Pro C